สวัสดีค่ะ พบกับแปมอีกแล้วนะคะ กับช่องรถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวนะคะ วันนี้แปมมีรถเก๋งสวยๆ มานำเสนอลูกค้าอีกแล้วนะคะ รถสวยคัดเกรด A นะคะ ต้องดูแปมเท่านั้นนะลูกค้านะคะ วันนี้นะนี่บอกเลย ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถเก๋งนะคะอีโค่คาร์นะเล็กๆ น่ารักกะทัดรัดรถสวยรถใหม่ไมล์น้อยนะคะ ผ่อนสบายๆฟรีดาวน์นะคะ วันนี้ต้องไม่พลาดนะผมบอกเลยนะคะโปรโมชั่นดีๆ รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เกรด A เลย คันนี้เลยค่ะ แนะนำเลยนะ เป็น Nissan March นะคะ 1.2e ปี 2018 ค่ะ ราคาเพียงแค่ 329,000 บาท แล้วที่สำคัญนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยมากค่ะ ไมล์ไม่ถึงหมื่นนะคะ 7,000 7,500 7,500 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์แท้เดิมแน่นอนเช็คได้ ซื้อคันนี้ได้เหมือนป้ายแดงเลยเอาจริงๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่ามาค่ะ ด้านหน้านะคะของเขานะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยของ Nissan March เนี่ยไฟหน้าจะใหญ่มากนะคะ ใสๆเงาๆใหม่ๆนะคะ ไฟหน้าจะเป็นตัว multi นะคะ reflector แบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็น ตัวไฟ daytime นะคะ เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเดิมนะคะ ใหม่ๆ สวยๆนะคะ สีแดงนี่แบบนี้เลย โอ้โห สีเป็นแบบเมทัลลิกด้วยนะคะ ลูกค้าจะมีความวิบวับวิบวับนิดนึงเล่นแสงนะ ส่วนตัวล้อนะคะ ล้อเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ แท้เดิมโรงงานตัวนี้จะเป็นขอบ 14 นะคะ นี่ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในนะคะลูกค้าใหม่มากๆอ่ะบอกเลยนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าภายในจะเป็นสีดำเบาะดำนะคะเบาะผ้านะคะ คุณภาพโอ้โหใหม่มากๆ แล้วนิสสันเนี่ยไม่รู้ทำไมเอกลักษณ์นะคะ เบาะนั่งนุ่มมากแต่บอกเลยจริงๆนะคะ คือคุณภาพตอนนี้ ใหม่มากๆเลยนะคะ แทบไม่ช้ำเลยทุกเบาะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างหรือผู้โดยสารด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังทีนะคะ นี่แล้วก็ตัวนี้กระจกนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะ นี่ปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะคะกุญแจเป็นรีโมทนะคะ ไขสตาร์ทนะคะ เครื่องเสียงวิทยุนะคะนี่แล้วก็แอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบ manual โชว์เลขไมล์ให้เห็นกันจะๆไปเลยนะคะ 7,500 กว่าโลนะคะ ของแท้แน่นอนเช็คได้นี่ ตอนนี้น้ำมันจะหมดนะคะ แต่ไม่เป็นไรลูกค้าออกรถกับเราเดี๋ยวแปมเติมให้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เดิมๆเลยแอร์ manual นะคะ เกียร์ออโต้แบบนี้ใหม่ๆ คือคันนี้ลูกค้าซื้อรถมือสอง สภาพเหมือนป้ายแดงเลยจริงๆ ห้องโดยสารด้านหลังนี่ค่ะ ใหม่มากบอกเลยว่าเบาะหลังไม่ใช้แน่นอนใหม่ขนาดนี้นะคะ คือ ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงเลยค่ะราคา แค่ 319,000 save เงินในกระเป๋าลูกค้าไปอีกถึง 200,000 เลยนะบอกเลยนะแล้วประหยัดน้ำมันมากด้วยค่ะคันนี้ ส่วนด้านหลังนี่ฝาท้ายข้างหลังนะคะคันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะโลโก้โครเมียมทุกอย่างเงาเงานะคะไม่มีตกไม่มีหล่นตัวอักษรอยู่ครบนะคะทั้ง5ตัวอักษรเลยด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้นะคะนี่เห็นชัดเจนแน่นอน มาต่อกันเลยนะคะฝาท้ายของเขานะคะนี่มินิมินินะคะฝาครอบด้านหลังเนี่ยเอาไว้ปิดสัมภาระเฉยๆตัวนี้ถอดออกได้นะคะลูกค้าใหม่ๆนะฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนน็อตเนียนๆใสๆซิงๆนะคะไม่เคยถอดทำสีใดๆไม่มีชนแน่นอนนะคะส่วนด้านล่างนี่ด้านล่างอุปกรณ์นะคะอยู่ครบนะไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่นะคะแม่แรงนี่ ซื้อรถมือสองแต่ได้อุปกรณ์อยู่ครบนะคะแล้วรถสวยๆเดิมๆนะคะคุณภาพดีๆแบบนี้ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะติดต่อแปมได้เลยนะที่เบอร์ 0922837966 นะคะหรือสะดวก add ไลน์มาก็ได้นะคะ add ไลน์มาคุยกันปรึกษากันติดอะไรตรงไหนนะคะแปมยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขเลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะต่อไปมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะที่ห้องเครื่อง ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนรอสักครู่หนึ่งนะคะแปมเปิดให้ดูไปเลยจะจังๆ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะถ้าอยากดูรถจริงเนี่ย ถนนร่มเกล้านะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะคะใกล้ๆกับมหาลัยเกษมบัณฑิต มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะเครื่องยนต์เดิมๆใสๆนะคะเครื่องยนต์แห้งๆนะคะเครื่องเดิมเกียร์เดิมแน่นอนตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะลูกค้า ตัวนี้รองรับน้ำมันเบนซินนะคะแก๊สโซฮอล์ 9195 E20 เติมได้หมดนะ อัตราเฉลี่ยการสิ้นเปลืองคันนี้อยู่ประมาณ 20-23 โลลิตรได้เลยนะคะลูกค้าถ้าเน้นแบบประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยนะบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนี่แล้วก็ให้ดูในส่วนของฝาหน้านะคะนี่โอ้โหตัวน็อตเป็นไงชัดๆไปเลยดูคลิปนี้ปุ๊บตัดสินใจได้เลยนะลูกค้าแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะโครงสร้างตรงๆเดิมๆนะคะไม่มีคดไม่มีงอ นี่ใหม่จริงๆค่ะนึกว่าเพิ่งออกจากศูนย์เลยนะคะคันนี้เมคอาร์ตคมกลมชัดทุกจุดนะคะดูได้เลยเห็นไหมคะรอยทรงรอยซีนี่มาดูได้นะลูกค้าฝาหน้าแท้เดิมเลยนะคะไม่มีแกะแน่นอนแท้ทั้งคันเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้แปมขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นรุ่นนะคะยี่ห้อนิสสันนะคะเกรดรุ่น 1.2E นะคะนิสสันมาร์ชแฮชแบ็ก5ประตูนะเป็นรถเก๋งเล็กนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะกำลังมองหารถเก๋งขนาดเล็กนะคะไว้ใช้งานเน้นประหยัดน้ำมันหาที่จอดรถง่ายนะคะสะดวกสบายต้องคันนี้นะคะเลขไมล์เพียงแค่ 7,500 กิโลเท่านั้นราคา 319,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสนใจออกรถตอนนี้นะคะติดต่อแปมเนี่ยลูกค้าได้ดอกเบี้ยเพียงแค่ 2.59% นะคะเริ่มต้นนะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะจัดเต็มไปได้เลยผ่อนอย่างเดียวนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ผ่อนนานสุดได้ถึง84 งวดเลยนะคะ7 ปีนะได้ดอกเบี้ยแค่ 2.99% เท่านั้นแล้วถามแปมว่าค่างวดจะอยู่ประมาณเท่าไหร่บอกเลยค่ะนะ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะฟรีดาวน์ฟังไม่ผิดผ่อนเพียงแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นเป็นไงคะนอนผ่อนไปเลยค่ะลูกค้าคันนี้สบายๆนะคะ ก็ถ้าถูกใจยังไงรีบติดต่อแปมเข้ามานะคะที่เบอร์ 092-2837966 หรือสะดวกแอดไลน์มาได้เลยนะคะหรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะนี่ถ้าถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้แปมด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแปมจะหารถสวยๆแบบนี้ให้ดูอีกมีเยอะมากๆเลยเอาฝากนิดนึงลืมนะคะถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้านไม่เป็นไรค่ะดำเนินการให้อำนวยความสะดวกให้หมดเลยเตรียมเอกสารไว้เดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านส่งมอบรถด้วยรถสไลด์ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะเดี๋ยวแปมหารถสวยๆมาให้ดูอีกนะคะสวัสดีค่ะ